พระบายสีหลัก ได้ถูกประดับประดาจัดตั้งขึ้นท่ามกลางพิธีห่อหุ้มจุกเข้าไว้แล้ว ข้าพเจ้าจะอัญเชิญเทพเทวดาทั้งหลาย ได้เมตตาเสด็จลงมาสู่สถานมณฑลพิธี เพื่อเป็นสักขีพยาน ในกาลมงคลสมัย ในงานอุปสมบท ของพ่อนาคอาทิตย์ สังทอง โดยมีหลวงเตี่ยทวนทองสุวรรณโน มีคุณย่าสำราญสังทองย่าบุญชูกาบแก้ว ยายไพรัตน์ หลอกละหอก หลอกลางนะครับแล้วก็คุณวันลบ หลอกลางซึ่งเป็นน้า พร้อมทั้งคุณยงยุทธ แล้วก็ คุณแม่ภารินทิพย์ สังทองบิดามารดา ได้เป็นเจ้าภาพ ในนามของร้านกล้วยทอดหมูปิ้งตลาดบัวหวั่นใช่ไหมฮะ ในการครั้งนี้ เป็นพิธีมงคลได้ผูกพระบายสีแล้ว ต่อไปจะได้เชิญเทพเทวดาลงมาสถิตสถาน เป็นมงคลการสืบต่อไป สาธุ โอ กาสะ ข้า พระเจ้า น้อม อัญเชิญเทพยดาเจ้า ทั่วทุกแห่งหน ที่เรื่องเดชศักดิ์สิทธิ์ ฤท ร้อนด้วยตบะ และเดชาสักขี กาเมจา รูเป คิริสี ภรตเต จันตริเค วิมา เน ทีเป รัตเท จะคาเมตรวนา คาเน เขหวัถุม หิเขตเต ภุมมาจายันโต เทวา ชระพระ วิสเมยะ คา คันธา พนา คาติ ทัน ตาส ติเก ยังมุนิวา พระวจนังสาธาโวเม สุนัน เอ ง โต ธรรมัสสะ วนกาโล ยาม พทันตาธรรมัสสะ วนกาโล อายัมพทันตา ธรรมัสสะ วนกา โล อายาม พทันตา ข้าพระเจ้าทั้งหลาย จะอัญเชิญองค์เทพพยดา ทั่ว ทุกสถาน วิมานแมนโปรด จงเสด็จลงมาคุ้มครองป้องกัน อภิบาลรักษา พ่อนาคอาทิตย์ สังทองที่ เออประคองศรัทธา บรรพชาอุปสมบทในวันรุ่งขึ้นพรุ่งนี้ เทิน ให้ลั่นฆ้องขึ้นสามที
คนตีนี่แรงดีจังเลยนะเนี่ย
ใครเสียงดีโหด้วยอำนวยชัยพระครูบรรเลงเพลงสาธุการ ต้อนรับเทพพยดาในครานี้ด้วยเถิด พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง เทวานังอาราธนานังครูอาจาริยังอาราธนานังกโรมิ อัญเชิญท่านพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลพระจตุโลกประบาลทั้งสี่ พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองอันเรืองฤทธิ์ ทั้งพระชัยมงคลพระภูมิและเจ้าที่ บรรพบุรุษ ผู้มีบุญญาราศีกาละล่วงลับไปแล้ว จงมารับเอาการกุศลในครั้งนี้ด้วยเถิด พุทธังชัยมังคลังประสิทธิเม ธัมมังชัยมังคลังประสิทธิเม สังฆังชัยมังคลังประสิทธิเม
และยก พาน กาเม นอนนา เอยขึ้นเหนือเสียนเอยบรรจงเจียนเอยน้องหัด เอย นมัสการ ไหว้พระพุทธพระ ธรรม เอ่ยที่ศักดิ์สิทธิ์เอ่ยมีอิทธิฤทธิ์เอ่ยคุ้มภัยเอ่ยอัน ไหว้ครูบา อาจารย์ เอ่ยที่สั่งสอนเอ่ยทั้งคุณบิดาเอ่ยและมารดอนเอ่ ยผู้ มีพระคุณ เอ่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อานุภาพเอ่ยปราบหมู่มารเอ่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อานุภาพเอ่ยปราบหมู่มารเอ่ยดลบันดาลให้ลูกเอ่ยผู้ทุน เอ่ยไหว้ครูเสร็จสับเอ่ยเชิญผ่านลง ไหว้ครูเสร็จสับเอ่ยเชิญผ่านลง แล้วน้อมบรรจงเอ่ยเขา เรือ ครู
อิมังปัตตุยังวันทามิอาจาริยัง สัพพะเสยังวินาศสันติสิทธิปรปชา อิมัสมิงพระวันตุเม ข้าพเจ้าขอนอบน้อมคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกพระองค์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ในนามทีมงานหมอทำขวัญนาคปริญญาหมอณัฐอยุธยา ลูกศิษย์รุ่นที่สองของครูชัยรินทร์ศิลปินแห่งชาติ โลกขอยอกรนมัสการเคารพแด่ท่านผู้มีพ พระคุณเคารพลำลึกบุพการีที่มีเกื้อหนุนขออาชุรีท่านมีพระคุณมาท่านได้การุณ ได้เลี้ยงเรามา เคารพบิดา และท่านมารดอนของลูกเสียก่อน เป็นทิศเบื้องหน้า ท่านมีพระคุณได้กรุณา เลี้ยงลูกโตมา พระคุณมากมายจะขอเคารพน้อมนบพ่อแม่ มาช่วยดูแล ตัวลูกเอาไว้ จะไปทำขวัญในงานใดๆขอให้มีชัยและมีโชคดี ถึงใครจะสอนผมก็ต้องสู้ มาลองกันดู สักสองสามปีผมเชื่อคุณครู ท่านเป็นผู้มีใจเอื้ออารี ท่านให้วิชาครูอุปัชฌาย์และท่านอาจารย์ ครู ปัชญา และท่านอาจารย์ ไม่ขาดในการศึกษา ภาษา ประสิทธิ์ในวิทยาผมมีวิชา หลายประการก็เพราะคุณครูเป็นผู้ ประสิทธิ์ท่านให้ความคิดผมจนแตกฉานผมมีความรู้ ของครูอาจารย์แต่ว่าครูนั้น มีมากมายครูพักลักจำที่น้ำสนองเป็นศิษย์ก็ต้องเคารพกราบไหว้ครูสอนครูสั่งในครูที่นั่งบรรยายทั้งครูที่ให้ ทั้งเวทและมนต์ครูศิลปินครูศิลปะขอคารวะ เอาไว้ยิ่งล้นท่านได้ประสิทธิ์มาใจจิตเวทมนต์ท่านได้ฝึกฝนให้การวิชาคุณครูอาจารย์นั้นมี สิทธิ์จะขอยกหยิบ ขึ้นมากล่าวว่า ท่านได้ทำการเพราะท่านในด้านปัญญาให้การศึกษาแก่ลูกศิษย์อย่างดีจะขอเคารพ คุณไตรรัตน์พระคุณมีชัดธรรมะ กล่าวชี้พระคุณมากมายก็มีในบาลีพระคุณท่านมีอเนกนารัตนไตร เมื่อแปลไปแล้วก็เปรียบดังแก้วมีสามประการในศาสนานั้นก็มีมานาน ชาวพุทธนั้นเคารพบูชาพระพุทธพระธรรมสามคือพระสงฆ์ พระขององค์พระศาสนาท่านมีพระคุณได้กรุณาเราควรบูชาเป็นประจำแต่พอจบ ครบใจรัก แต่พอจบ ครบไตรรัตน์เคารพกษัตริย์ผู้ครองสยามท่านเป็นประมุขทั่วทุกพระนามปกครองสยามแว่นแคว้นแดนไทยท่านได้ปกครองแหลมทองเรานี้ เถิดด้วยเกล้าพระคุณยิ่งใหญ่ไทยไม่ต้องเถิดกับชาติใดๆไทยฟ้าหน้าใส อยู่สุขร่มเย็นที่เราเคยเห็นพระบารมีเคารพศักดิ์ศรีกันเอาไว้สูงเด่น ประชาชาวไทยก็มีใจร่มเย็น ที่เราได้เห็นท่านได้ปกครองมา คุณพระเพลิงว่ามีหกหน้าต่างก็ช่วยโลกจะยกขึ้นว่า อาหารทั้งหลายที่ได้สุขมาสาเหตุเพราะว่า เราต้องใช้ไฟ ยังเป็นแหล่งให้แสงสว่างพอได้ประทังความมืดเอาไว้คุณเดือคุณน้ำ คุณลม คุณไฟ เคารพกราบไหว้ ทุกวัน ทุกคืน